สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังสู่ Tangerine Planet ดาวเคราะห์ส้มเขียวหวาน มาร่วมกันช่วยเติมเต็มสิ่งดีๆ ที่ขาดหายไป ให้กลับมาสู่โลกใบนี้ด้วยกันนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ คือเรื่องสติหรือ mindfulness นี่แหละค่ะ แต่เป็นในมุมมองของโลกยุคใหม่ ๆ เราจะอิงจากบทสนทนาระหว่างคุณหมอยงยุทธกับคุณนิ้วกลมนะคะ มาดูกันว่าเอ่อสติแบบสมัยใหม่เนี่ย มันคืออะไรกันแน่ แล้วมันสำคัญยังไงกับเราตอนนี้
ครับ คือบทสนทนานั้นน่าสนใจมาก เพราะพยายามจะดึงแก่นของสติออกมา ให้มันแบบเข้าถึงง่ายขึ้นนะครับ เป็นสากลไม่จำเป็นต้องผูกกับศาสนาอย่างเดียว ที่เรียกว่า Modern Mindfulness นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเจาะลึกกันนี่แหละ ว่าแนวคิดนี้มันจะช่วยเราเอ่อรับมือกับเรื่องต่างๆ ในชีวิตทั้งเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ได้ยังไงบ้าง
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ Modern Mindfulness นี่มันมีที่มายังไงนะคะ เห็นว่ามาจากพุทธธรรม
ใช่ครับ รากฐานมาจากพุทธธรรมเลย แต่เขาปรับวิธีนำเสนอให้มันสากลขึ้น คือไม่ต้องผ่านภาษาบาลีสันสกฤตที่อาจจะเข้าใจยาก หรือพิธีกรรมอะไรมากมายนะครับ
เออเข้าใจแล้วค่ะ คือทำให้มันเข้ากับคนยุคนี้มากขึ้น ที่ไม่ได้อยู่ในสังคมเกษตรแบบเดิมๆแล้วนะคะ
ถูกต้องครับ แล้วจุดเด่นสำคัญอีกอย่างคือ มันเชื่อมโยงกับวิทยาศาสตร์ได้ด้วยนะครับ มีงานวิจัยเยอะแยะเลยอ่ะ อย่างการสแกนสมองเนี่ย ก็เห็นชัดว่าคนที่ฝึกสติเนี่ย สมองส่วนที่เกี่ยวกับการควบคุมอารมณ์ สมาธิ มันทำงานดีขึ้นจริง
โห มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับด้วย
ๆ ใช่ครับ แล้วมันก็ไปสอดคล้องกับแนวคิดวิทยาศาสตร์ใหม่ๆ อย่างพวกควอนตัมฟิสิกส์ที่มองว่าทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา คล้ายๆ หลักอนิจจังในพุทธเลย
น่าทึ่งจังค่ะที่แนวคิดโบราณกับวิทยาศาสตร์สมัยใหม่มาบรรจบกันได้
ครับผมที่สำคัญคือเขาออกแบบมาให้ง่ายด้วยนะ คือไม่ต้องไปนั่งสมาธิเป็นชั่วโมงชั่วโมง แค่วันละสิบนาที หรือแค่รู้ตัวเวลาเราขยับตัวทำนู่นทำนี่ในชีวิตประจำวัน ก็ถือว่าเป็นการฝึกแล้วครับ
ฟังดูทำได้ง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ ไม่ต้องหาเวลาพิเศษมากมาย ทีนี้ทำไมสติถึงกลายเป็นเรื่องที่แบบทุกคนพูดถึงกันเยอะมากในยุคนี้ล่ะคะ มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ่อ ผมว่าสำคัญมากนะครับ ลองดูโลกรอบตัวเราสิครับ ทั้งความเครียดส่วนตัว เรื่องในครอบครัว ความขัดแย้งในสังคม หรือปัญหาระดับโลกใหญ่ ๆ เลย อย่างสิ่งแวดล้อม สงคราม โรคระบาด เศรษฐกิจ ทุกอย่างมันถาโถมเข้ามาหมดเลย
จริงค่ะ รู้สึกว่ามันมันเยอะไปหมดจริง ๆ ค่ะ
สติเนี่ยแหละครับ มันเหมือนเป็นเอ่อเครื่องมือพื้นฐานเลยที่จะช่วยให้เราตั้งหลักกับเรื่องพวกนี้ได้ อย่างน้อยๆ ในระดับตัวเราเอง มันช่วยให้เราไม่เผลอตอบสนองไปตามอารมณ์ หรือความเคยชินเดิมๆแบบอัตโนมัติไงครับ
หมายถึงว่าพอมีอะไรมากระทบปุ๊บ เราจะไม่ปรี๊ดแตก หรือเศร้าดิ่งไปเลยทันที แต่จะมีช่องว่างให้คิดนิดหนึ่ง แบบนั้นไหมคะ
ใช่เลยครับ ใช่เลย มันมีช่องว่างตรงนั้นแหละ ให้เราได้เห็นความคิด เห็นอารมณ์ตัวเองก่อน แล้วค่อยเลือกว่าจะตอบสนองยังไง ลองนึกภาพคุยกับคนที่บ้านหรือเพื่อนร่วมงานดูสิครับ ถ้าเรามีสติฟังเขาจริง ๆ ไม่ด่วนตัดสิน เออ บรรยากาศมันน่าจะดีขึ้นเยอะเลยนะครับ
อืม เห็นภาพผาดปาก บางทีก็อาจจะรู้สึกว่า โห แค่เรื่องในชีวิตประจำวันก็ยุ่งจะแย่แล้ว จะเอาเวลาที่ไหนมาฝึก หรือฝึกแล้วมันจะไปแก้ปัญหาใหญ่ ๆ อย่างความขัดแย้งในสังคมได้จริงหรอคะ
เป็นคำถามที่ดีเลยครับ คือแน่นอนว่าการเปลี่ยนแปลงมันต้องเริ่มที่ตัวเราก่อน แต่พอมันเริ่มจากข้างในแล้วเนี่ย มันส่งผลออกไปข้างนอกได้นะครับ อย่างในองค์กรก็มีแนวคิดสติในองค์กรนะครับ เอาไปปรับใช้ได้จริงจังเลย มีเคสโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง เขาเอาหลักสติมาใช้ทบทวนกระบวนการจัดการอาหารในโรงครัว ปรากฏว่าลดขยะอาหารลงได้แบบมหาศาลเลยนะครับ
โห จากการปรับเรื่องข้างในเนี่ยนะคะ ลดขยะได้ขนาดนั้นเลย น่าสนใจมากค่ะ
ใช่ครับ เพราะพอมีสติพนักงานก็เริ่มตระหนักว่า เออ เราทิ้งอาหารไปเยอะขนาดนี้เลยเหรอ มันเกิดจากอะไร เขาก็ไปปรับปรุงกระบวนการกัน
สุดยอดเลยค่ะ แต่ถ้ามองภาพใหญ่ขึ้นไปอีก เช่น ระดับสังคมหรือระดับโลกเลย การที่คนไม่กี่คนมีสติ หรือองค์กรเดียวเปลี่ยนเนี่ย มันจะไปขยับอะไรใหญ่ ๆ ได้ยังไงคะ โดยเฉพาะเรื่องที่มีโครงสร้างอำนาจเข้ามาเกี่ยวด้วย
ครับ ก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ง่าย แต่สังคมมันก็ประกอบขึ้นจากคนแต่ละคนนี่แหละครับ ถ้าคนจำนวนมากพอในสังคม มีคุณภาพจิตที่ดีขึ้นจากการฝึกสติ มันก็ย่อมส่งผลต่อวัฒนธรรมโดยรวม ค่านิยม การตัดสินใจต่างๆนะครับ รวมถึงการเลือกผู้นำด้วย
อ๋อ หมายถึงว่าถ้าคนส่วนใหญ่ในสังคมมองอะไรด้วยสติมากขึ้น การตัดสินใจในภาพรวมก็จะดีขึ้นตามไปด้วย
ประมาณนั้นเลยครับ มีตัวอย่างในประวัติศาสตร์นะ อย่างพระเจ้าอาโศกมหาราชที่เปลี่ยนไปมากหลังจากศึกษาธรรมะ คือสติมันช่วยให้เรามองเห็นความแตกต่าง เป็นแค่ความแตกต่างทางความคิดนะครับ ไม่ใช่ว่าต้องรีบไปตัดสินว่า ใครถูก ใครผิด ใครดี ใครชั่ว
เหมือนช่วยให้เราอดทนกับความเห็นต่างได้มากขึ้น
ใช่ครับ ส่งเสริมสิ่งที่เรียกว่า ขันติธรรม คือความอดทนอดกลั้น แล้วก็เปิดพื้นที่ให้คุยกันอย่างสร้างสรรค์มากขึ้น แทนที่จะปะทะกันอย่างเดียว
เข้าใจแล้วค่ะ เรื่องการเปลี่ยนแปลงจากข้างในสู่ข้างนอก ทีนี้มีอีกประเด็นที่คนอาจจะสงสัยคือ สติเนี่ยมันจะไปกันได้หรอคะกับวิถีชีวิตยุคใหม่ อย่างระบบทุนนิยมที่กระตุ้นให้เราบริโภคตลอดเวลา หรือยุค เอ ไอ ที่อะไรๆก็เร็วไปหมด การมีสติอาจจะทำให้เราอยากน้อยลง มันจะไปขัดกับระบบเศรษฐกิจหรือเปล่าคะ
เออ เป็นคำถามที่น่าคิดมากครับ แต่บางทีเราอาจจะต้องมองกลับกันนิดนึงนะครับว่า จริง ๆ แล้วการบริโภคแบบขาดสติ ที่ระบบทุนนิยมบางส่วนมันกระตุ้นอยู่เนี่ยแหละ ที่กำลังสร้างปัญหาใหญ่ให้โลกเราอยู่หรือเปล่า
อ๋อ หมายถึงพวกปัญหาขยะล้นโลก โลกร้อนอะไรแบบนี้
ใช่ครับ พลาสติกเต็มทะเลไปหมด ทรัพยากรถูกใช้จนจะหมด คือสติเนี่ยมันไม่ได้บอกให้เราหยุดบริโภคนะครับ แต่ให้บริโภคอย่างรู้เท่าทัน รู้ว่าอะไรจำเป็นจริง ๆ อะไรเป็นแค่ความอยากที่มันไม่สิ้นสุดนะครับ มันจะไปสอดคล้องกับแนวคิดเรื่องความพอเพียง หรือความยั่งยืนมากกว่า
อืม บริโภคอย่างรู้ตัวอย่างมีความหมายมากขึ้น
เครื่องมือที่ส่งพลังมาก ๆ เลยนะครับ ถ้าเราใช้มันอย่างมีสติ หรือที่เรียกว่าสัมมาสติ คือรู้ตัวว่าใช้อะไรเพื่ออะไร รู้ถึงผลกระทบ มันก็จะเป็นประโยชน์มหาศาลเลย อย่างที่คุณหมอยงยุทธก็ใช้ เอ ไอ ช่วยค้นคว้าข้อมูลธรรมะได้ลึกซึ้งขึ้น แต่ถ้าใช้แบบขาดสติ ปล่อยให้มันพาไปเรื่อยๆ ก็อาจจะเสพติดข้อมูล หรือเอาไปใช้ในทางที่ผิดได้เหมือนกัน
ค่ะ สรุปแล้ว Modern Mindfulness ก็ไม่ใช่เรื่องที่ดูขัดแย้งกับโลกยุคใหม่เลยนะคะ แต่เหมือนเป็นเป็นเครื่องมือที่จำเป็นมาก ๆ ด้วยซ้ำเพื่อช่วยให้เรานำทางชีวิตท่ามกลางความซับซ้อนวุ่นวายในปัจจุบันนี้ ช่วยให้เราเข้าใจตัวเอง แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กับโลกรอบตัวได้ดีขึ้น
ถูกต้องเลยครับ มันคือการเอาปัญญาเก่าแก่มาปรับใช้ให้เข้ากับบริบทปัจจุบัน เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น ทั้งกับตัวเองและกับส่วนรวม
ค่ะ ฟังดูแล้วเป็นเรื่องที่มีความหวังมาก ๆ เลยนะคะ
ครับ สุดท้ายนี้อาจจะฝากให้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับว่า ถ้าการเปลี่ยนแปลงมันเริ่มที่การตระหนักรู้ของเราแต่ละคนจริง ๆ วันนี้มีอะไรเล็กๆ น้อยๆ ดังไหม ที่เราพอจะลองทำได้ อย่างมีสติมากขึ้นอีกนิด เพื่อให้ใจเราสงบขึ้น หรือเพื่อให้เราสื่อสารกับคนอื่นได้เข้าใจกันมากขึ้น แม้จะเป็นแค่เรื่องเล็ก ๆ ก็ตามครับ
ช่วยกันกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อร่วมกันคืนสิ่งดีๆ กลับสู่โลกใบนี้ของเราด้วยกันนะคะ Tangerine Planet ร่วมกันช่วยเยียวยาดาวเคราะห์ส้มเขียวหวานของเรา แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ